เอาว่ามีปุ๋ยด้วย
เสียดาย พาลูกพาหลาน พากันเก็บเอา
รถเจียน
เสียดายปุ๋ยนายอย่าไปจับอย่าไปจับให้ตา
หายตาคู่
ให้ตาคูดคิด
เลื่อยออก
ทางนี้มันจะแฉะ
อ่ะ
ไปทางนู้นต่อ
โหดเลยเนี่ยตัวหนอกตี
ตะเลิดไม่รู้ว่าถึงนาเขาหรือเปล่า สงสัยใส่รถเทรลเลอร์
ใส่รถอะไรก็เราก็ไม่รู้
ถ้ามอเตอร์ไซค์ก็ต้องเห็น ผมเคยฟังมอเตอร์ไซค์จองกรอยแม่นะ นายอย่าไปตรงนู้น โอ้ งามอารามแท้ สนุกไหมครับมานาน ฮะ สนุกไหมครับ
สนุกนะ มาอีกแล้ว
รถมาอีกแล้วถอยถอย
ตาโอย
ลูกกีดารวด เปียกเปียกเปียกกางเกงเปียกเสื้อ เดี๋ยวไปล้างมืออย่าไปเช็ดนะ เดินเล่นน้ำ เน่ เดี๋ยวกระเด็นเปื้อน อย่า
500 เมตร หมดแน่นอน สอบหนึ่ง อ่านตามทาง ได้ปุ๋ยสูตร15 15เออ มามา
เล่นโคลนสบาย
เย็นถูก
เล่นน้ำเยี่ยมันจะกระเด็นเปื้อน ทาซาน รถมาแล้วเร็วเร็วเดี๋ยวจระเข้มานะ จระเข้มาตามน้ำมันกระดึบไปกระดึบมา กระดึบพร้อมพร้อมกัน มามามาแน่ รถมาแล้วเร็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 ว
มาเร็วมารถ
ตาตาถอยตาถอยรถเหยียบตูด
ได้ยศเหยียบตูด
มานี่มานี่ มาล้างมือเร็ว ล้างมือเปื้อน
เกินปุ้ย
ไหน
หนูล้างมือน้ำตรงนู้น อย่าไปเก้า
ยศเหยียบปูน
ไป
เอออาจจะดู
อย่าไปจับนะ
อาจจะดู
ไป
ตรงไหนที่เปียก
ย่า
ดินแฉะ แตก พาลานพาตาเก็บปุ๋ย หรือจีหรือจีร เออ จีรกระไทล เมียนจีทอกโอ้ยมาเธอเทลียกเธอระแหก
โบ
ไป
โบตูเย่
นายไปอยู่ร่มเรื่อยๆตาเก็บปุ๋ยก่อนนี่ก่อน ถอยลูกถอย ถอยนิ่มถอย
อยากได้ปุ๋ย ว้าวว้าวว้าวใครทำปุ๋ยตก เจ้าของเขาจะรู้ไหมนะว่าเราเก็บ เสียดาย
ย่ารถเหยียบปูนทำไม
ไม่ใช่ปูนปุ๋ย
โอ้
ปุ๋ยปุ๋ย
ไม่ใช่ปุ๋ย
ปุ๋ย
ปุ๋ย
ล้าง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 ไม่ต้องลงมากนะเดี๋ยวจระเข้เอาไปกิน นั่งตรงนี้เลยล้าง ล้างทั้งสองข้างเลยขยี้ ขยี้มือ ขยี้มือทั้งสองข้าง มามานั่งลงยายล้างให้ อีกข้างหนึ่งก่อน ไม่เปื้อนเห็นไหม ได้
ว่าแล้วจอยที่มันตีกิน
เดี๋ยวทรเข้มตีกิน
แล้วจอยที่มันตีกินตาย ว่าน้องผีเสื้อ
เก็บเงินกันเขา
เวียกครีม
เอาว่า จับแมงปอ นะแมงปอ เอาว่า จับแมงปอ
โอ้
ว่าน้องอยากจับผีเสื้อ
จับผีเสื้อจับได้ยังไงผีเสื้อไหนจะให้จับ
ไม่จับ จับผีเสื้อ
ขูดรวมกันขูดรวมกัน แล้วเอาทั้งปุ๋ยเอาทั้งหิน
กรวด
กรวดหินดินทราย ยาแชะอีกแล้ว
เอาไปใส่นาเรา
เร็วเร็วเร็ว
เออ อยู่ตรงนั้นหน่อยนึง อันไหนมันเจ็บ